ไก่ทอด Sukhothai
สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai ค่ะ เราจะมาเที่ยวประเพณีลอยกระทง และก็งาน Candle Festival ค่ะ ประจำปี 2022 ค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถรางรอบอุทยานประวัติศาสตร์ Sukhothai กันนะคะ
Oh, what's this chanting? All around the block, I hear the people counting, staring at their clocks, and you can see the children holding out their breath. Oh, yeah. Oh, corks and bottles ready to pop out. Oh, no more crying. We are knocking out another year of new loss, broken hearts and crazy.
เขาเรียกอะไรนะตะไคร่
ตะคันค่ะตะคัน
ตะคันทำจากอะไร
ดินเผาค่ะ
ดินเผา
ดินเผาแล้วก็ไส้นี้ก็เป็นไส้ควันเป็นตีนกาค่ะบูชา
ไส้ อ๋อ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ค่ะ
ไว้จุดบูชาตรงนี้ได้ก็ได้
ค่ะอันนี้ก็ไหว้
บูชา อ๋อจุดตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ศาลหลักเมืองของเราค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้เรียกว่า ตะไคร่ทำจากดินเผาเอาไว้จุดถวายเป็นพุทธบูชาถวายดวงประทีปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจดีย์หรือตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองเก่าเดี๋ยวเรามาถวายประทีป แสงไฟจะได้มีสติปัญญา ฟักทองสับปะรด อะไรนะ ทอดตะไคร้ หอยทอด Sukhothai
จะเป็น white chocolate กับ dark chocolate จ้า
สีแปลว่า earth tone เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลายร้านเลยนะคะ เดินใกล้ๆ ระหว่างทางขวาก็จะเป็น
อะไรนะ หอยทอด Sukhothai
วัดมหาธาตุซึ่งตอนนี้เหมือนกำลังจะมีการแสดงแสงสีเสียงอยู่ แล้วก็ทางขวาเป็นวัดอะไรนะ
อร่อยกรอบ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว Sukhothai เส้นเล็กต้มยำใส่ไข่ต้มด้วยนี่ ต้มยำจะเปรี้ยวๆ มาไหว้องค์พ่อขุนรามคำแหงผู้ประดิษฐ์อักษร Thai กันค่ะ กษัตริย์ผู้ปรีชาสามารถเก่งทุกด้าน
อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชในเวลานี้ค่ะ
อันนี้เบี้ยเป็นเงิน เหรียญสมัย Sukhothai นะ ใช้แทนเงิน ถุงเท่าไหร่คะ ถุงนี้เท่าไหร่
ถุงละ100เหมือนกันหมด
อ๋อ แล้วมันเหรียญแล้วถ้าเหรียญงี้กี่บาทเนี่ย
ตัวเบี้ยจะแทนมูลค่าตัวละ10 บาทค่ะ ถ้าพดด้วงอันนั้นคือพดด้วงจะตัวละ20ค่ะ
พอด้วง100อ๋อ100ก็ได้นะ
อันนี้จะอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ
100ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ10 บาท และอันนี้
พดด้วง20
พอด้วง20ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อ อันไหนหมูอันไหนไก่
หมูครับพี่อันนี้ไก่ครับ
อ๋อ เอาไก่ สามไม้ ข้าวเหนียว ห่อหนึ่ง ใช้เงินเบี้ย เดี๋ยวนะ
30 บาทครับ
อันนี้30 บาท ข้าวเหนียวด้วยเหรอ ไก่ทอด กับข้าวเหนียวร้อนๆ ไอศครีมกะทิสด สามอย่าง ใส่อะไรดีนะ อันนี้นะฝอยทอง ฟักทอง อันนี้อะไรมัน น่ารักไหมเรือ อันนี้
40 บาทจ้ะอันนั้นตัวละ10
40
บาท
นี่
ตัวละ20
ตัวละ20 บาท สองอัน40 บาท มีชุดไทยให้เช่าด้วยนะคะ ชุดละ200 บาทใส่เดินได้รอบงานเลยค่ะ เราได้บัตรเข้าไปชมแสงสีเสียงแล้วนะคะ พร้อมด้วยขนมเข้าไปนั่งกินข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลย แสงเสียง Light and Sound นี่เข้าทางนี้
ขอบคุณค่ะ
ใส่ชุดไทยแล้วมาเดินโบราณสถานเหมือนมีความรู้สึกเหมือนย้อนยุคเลยค่ะ อ๋อ ข้างในยุงเยอะเหรอ
Second night of the festival. For this year, we all are so happy that the tickets of the Light and Sounds are free.
จนสุดทน ฝูงชน ก็ลุกฮือ ก่อการจลาจลขึ้นตียึดเมืองศรีสัชนา พ่อขุนผาเมือง บุกเข้าตีเมืองบางหลวง ฝ่ายของสมาน
ทางเหนือมีตลาดประสาน ขายเครื่องชามสังคโลก และผลิตผลจากเทือกสวนไร่นา
พญาลิไทย ก็ได้ทรงขึ้นครองราชสมบัติ
ดังเมืองสวรรค์ในชั้นฟ้า ลอยลงมาให้ชื่นชม สมศักดิ์ศรี ปวงประชา สุขเกษม เปรมปรีดี
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณจะประทับใจจากการแสดงชุด ความรุ่งเรืองแห่งเมือง Sukhothai และจะอยู่ในความทรงจำของทุกท่านตลอดไป ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ Sukhothai
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน
ไม่เป็นไรพระองค์
ลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ Sukhothai ค่ะ
รับรองไม่โกงของเขา
เดี๋ยวเรามาลอยกระทงกันค่ะ
นะถ้าโกงเมื่อไหร่นะ
จุด
สาบานเลยขอให้ตายด้วยศรพระนารายณ์เลยอ่ะ
เทียนจุดเทียน อ๋อ นี่ต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ กระทงกันค่ะ วันนี้วันเพ็ญเดือน 12 วันนี้วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่งแล้วนะคะ วันนี้วันลอยกระทงค่ะ เรามาลอยกระทงกันค่ะ เดี๋ยวอธิษฐานขอพรก่อนนะคะ ประเพณีลอยกระทงเกิดขึ้นครั้งแรกที่ Sukhothai ค่ะ สมัย Sukhothai ค่ะ เป็นการลอยกระทงเพื่อขอขมาต่อ สายน้ำพระแม่คงคา แล้วก็ขอบคุณแม่น้ำด้วยค่ะ แล้วก็อธิษฐานขอพรค่ะ เป็นการลอยทุกข์ลอยโศก ขอขมาพระแม่คงคา แล้วก็ขอบคุณสายน้ำกันค่ะ
จะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวัน Roi Krathong ลอย Roi Krathong ลอย Roi Krathong ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้ แก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ที่อยากอุดหนุนวันนี้ไม่ทันแล้วยังไงกับน้ำ ผลไม้น้ำ เรียกว่าอะไรอ่ะน้ำสมุนไพร จะบอกน้ำพัน
ขายดีเกินไปอ่ะขายดีเกินไปนะฮะก็ข้าวแดกงาขนมแดกงานะครับก็หมดเกลี้ยงนะฮะ ไม่มี
Get better very, very soon. And now let's celebrate together in this world event of Sukhothai Loi Krathong and Candle Festival, which is voted to be the second important and most famous festival in the world, guys, in the world. Wow, that's beautiful. สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ส่วนมันชุดใหญ่ชุดเล็กนะฮะทีมงานฮะ ขออนุญาต Thai ช่วยส่งมาแจ้งด้วยนะฮะ สวยงามมากครับตอนนี้ครับเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะว้าว แต่ผมเริ่มมีคำถามในใจว่าผมมีกล้องอย่างเดียวผมทำไงเนี่ย เลยนะครับผมตอนนี้สวยงามมากครับผม เฉลิมฉลอง ช่วงเวลานี้ไปด้วยกันครับ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ